มาตรงนี้ผ่านทางมาแล้วก็เห็น นี่เก็บเอาไปทำยานะครับทุกอย่างเป็นยาได้หมด ของฟรีหาง่ายนี่ เต็มแล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับหมอแตงบ้านราชเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีคนสั่งยาเข้ามา ทีนี้จะมาตัดให้แต่ต้องรอหน่อยนะสัก 2-3 วัน มันถึงจะต้องเอาไปตากเอาไป หั่นเอาไปสับเอาไปตากนะ แล้วก็กว่าจะแห้งก็ใช้เวลาสัก3 วันการตากยานี่ใช้เวลา3 วันแดด แรงๆดีๆนี่3 วันก็แห้ง ทีนี้พอ3 วันเราก็เอามา วันนี้เป็นต้นอะไรนะครับ เขาสั่งมาเขาบอกว่า จะเอาไปรักษาพวกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแก้เส้นเอ็นแก้ทางเดินปัสสาวะ เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดเลยถ้าเป็นพวกฉี่ขัด ปัสสาวะขาวปัสสาวะข้นปัสสาวะ เป็นสีต่างๆนี่ก็ใช้ตัวนี้ และพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ก็ใช้ตัวนี้แต่ต้องเข้าประกอบกันหลายตัวหน่อย ก็ตามดูกันแล้วกันนะครับคลิปของหมอแตงที่มี พวกที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเอาไปรวมกันได้หมดเลย ทีนี้เป็นต้นอะไรเราไปดูกันครับ เดินเข้ามาแถวนี้ก็เจอเลยนะครับป่าแถวนี้นี่เป็นป่าต้นหมอแตงมาสำรวจไว้เยอะนะครับหลายที่ เห็นไหมครับ ลักษณะใบก็จะเป็น ใบเรียงสลับ แตกออกเป็นสองด้านแล้วก็จะมีใบหนึ่งอยู่ตรงกลางอย่างนี้ เห็นไหมครับใบ ขนกำมะหยี่นุ่มๆ ก้านใบก็จะเป็น ขนเหมือนลูกตำแยแต่ไม่คันต้นเมื่อกี้ตากล้องโดนมดกัดก็เลยย้ายต้นนี่มาดูชัดๆยอดใบเนี่ย จะเป็นคู่ เรียงออกมาอย่างนี้ นะครับนี่ พอมาเป็นตรงก้านใบ ดูนะครับความแตกต่าง ก้านใบนี้ก็ยังสลับอยู่นี่ แต่จะแตกก้านออกมาก็จะเป็นสลับอย่างนี้ แต่จะมีใบอีกใบหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้ เท่ากับว่าตรงนี้เราเป็น3 ใบเราตัวนี้ออกจะเป็น3 ใบนี่ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ปุ๊บนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ดูลักษณะลำต้นลำต้นก็จะเป็นต้นสีดำ สีดำเขาก็เลยเรียกว่าต้นหมากหม้อ รู้จักแล้วนะครับว่าต้นนี้ชื่อว่าหมากหม้อ สรรพคุณก็อย่างที่ไล่มานะครับ เยอะสรรพคุณก็เยอะ เห็นใบกันแล้วนะครับ ก็ไปดูลำต้นของเขาว่า ต้นของเขานี่จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ คือแก้บำรุงน้ำนมก็ได้ต้นนี้บำรุงน้ำนมแทนการอยู่ไฟหลังคลอดตรงนี้นะครับ
กิน
โอ้รากไม้
รากไม้
ครับมาดู ลำต้นเนาะ ลำต้นนี้ก็จะเป็น เนี่ยมี ลายสีน้ำตาลนะสีน้ำตาล แต่ลูกนี่จะดำ ลิงชอบกิน ลิงที่เป็น มดลูกออก เขาเรียกว่ากระบังลมเคลื่อนเนาะ เนี่ย ลิงจะมาชอบกินลูก ทำไมเขารู้เพราะว่าพวกพรานป่าเขามาเจอ ลิงตัวนี้คลอดลูกใหม่ๆแล้วทีนี้ มดลูกออก เขาก็สังเกตเห็นวันแรกๆแล้วทีนี้ ก็เห็นมากินแต่ต้นนี้แหละมาวันไหนก็เห็นมากินเป็นเวลาเหมือนกันเขาจะชอบมากินตอนเช้ากับตอนเย็น ทีนี้พอ ผ่านไปหลายวัน ก็เป็นลิงตัวเดิมแต่มดลูกมันเข้าไปอยู่ในอู่แล้ว เขาก็เลยเก็บ องค์ความรู้พวกนี้บางทีได้จากคนบ้างได้จากลิงบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้จากคนเสมอไป ทีนี้เขาก็มาทดลองกิน กับพวก ที่กระบังลมเคลื่อนพวกนี้แหละเอามาให้กินแล้วก็หาย กินคู่กับพวกต้นขาหด แล้วก็วันไหนที่ไปเจอขาหดเดี๋ยวจะถ่ายขาหดให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้เราจะเอาต้นนี้ไป ให้เขาสั่งมาเราก็จะเตรียมไปให้เขานะครับ ตัดก็เหลือต้นนี้ไว้ไม่ให้มันตายนะครับ ครับได้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ใช้ประโยชน์ ได้หลายคนนะครับอันนี้จะได้เป็นร้อยๆคนแหละ ทำให้แม่ลูกอ่อนกิน ทำให้คนที่เป็น ประจำเดือนมาไม่ปกติทำให้คนที่ ช่องคลอดมีปัญหาพวกนี้ กินได้ ทีนี้เราก็สั่งมา สำหรับคลิปนี้ กระบวนการทั้งหมดนะครับที่ได้เล่ามาเนี่ย ก็ลองเอาไปทำดูวิธีการหั่นเตรียมวิธีการตากแล้วก็วิธีการต้ม แล้วก็วิธีการกิน แล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไง ก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาหรือว่าใครที่มีสูตรยาที่ดีๆ แต่ว่ายังไม่รู้จักต้นไม้เนี่ยอยากให้หมอแตงพาไปดู มีนะครับหลายเจ้า FC ของเราที่ ที่บอกกันเข้ามาว่าอยากดูต้นนั้น แต่ตอนนี้หมอแตงยังหาต้นยังไม่เจอเพราะว่ามันอยู่คนละพื้นที่ ยังไม่ลืมนะครับ ต้นข้าวหลามน่ะ ยังตามหาอยู่ ถ้าไปเจอก็จะลงให้ สำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ให้หมอแตงนะครับ นี่ส่วนนี้ก็ยังไม่ทันได้ลงเลย